จากที่กล้วยได้ไปจ่ายตลาดก็ได้ซื้อปลาสีแดงตัวนี้มา
แล้ว
เอ้ยไม่ใช่ นี่มันพ่อค้า เมื่อกี้จะพูดว่า
กล้วยได้
ซื้อปลาฮัมซีปลายอดฮิตที่คนตุรกีนิยมกินช่วงหน้าหนาว
ปลา
เพราะว่าหน้าร้อนเป็นฤดูวางไข่รัฐบาลไม่อนุญาตให้จับน้องมาขาย
รัฐ
นี่ค่ะ ปลาฮัมซีจะเป็นตัวเรียวๆเล็ก ๆ แบบนี้จะเรียกว่าปลากระตักยุโรปหรือว่าปลาแอนโชวีก็ได้ปลาที่มาจากทะเลมามาราทะเลดำแต่เมืองบูซาที่กล้วยอาศัยอยู่ติดกับทะเลมามาราเลยทำให้ปลาสดๆส่วนใหญ่ที่นำมาขายในตลาดมาจากทะเลแห่งนี้
จะ หรือ เป็น กับ จะ ก็เลย จะ
ราคาปลาฮัมซีในตลาดสดแถวบ้านกล้วยค้าจะขายกิโลละ200ลีลาหรือว่า200
พ่อ หรือว่า
บาทก็ถือว่าแพงมากนะคะ
ซึ่ง
ที่ขายแพงเนี่ยก็เพราะว่ามีอยู่ร้านเดียวตลาดในเมืองแถวบ้านพ่อปู่แม่ย่าน่ะเขาขายกันแค่กิโลละ100
ถ้า
บาทเท่านั้น เพราะว่าตรงนั้นน่ะร้านขายปลามันเยอะ การแข่งขันก็เลยสูง ปลาก็มีเยอะด้วย เดี๋ยวจ่ายตลาดครั้งหน้ากล้วยจะพาทุกคนไปจ่ายตลาดแถวบ้านพ่อปู่กับแม่ย่ากันนะคะ ส่วนวันนี้กล้วยก็จะซื้อปลามาครึ่งกิโล ราคา100ลีลาหรือว่า100 บาทสำหรับพวกเรา2คนครึ่งกิโลก็คืออิ่ม แถมกินไม่หมดด้วยนะ เมนูอาหารเย็นวันนี้ แน่นอนว่าก็จะต้องเป็นปลาฮัมสีทอดสไตล์ตุรกีอยู่แล้ว วิธีทำก็คือกล้วยจะดึงหัวปลาออกก่อน จากนั้นก็จะใช้นิ้วมือแซะแซะแซะตรงท้องปลา จากส่วนหัวไปส่วนหาง เพื่อจะได้ดึงก้างออกมาแบบนี้ เนื้อปลาเขาจะมีความอ่อนค่ะ ก็เลยดึงก้างออกง่าย พอดึงหัวดึงก้างออกจนหมดกล้วยก็จะเอาปลาไปล้างน้ำทำความสะอาดหลายๆรอบ ปลาฮัมสีเขาจะมีกลิ่นแรงมาก ถ้าล้างไม่สะอาดมันจะคาว จะต้องล้างจนน้ำเป็นสีใสๆแบบนี้ พอล้างเสร็จก็พักน้องไว้ในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำ ปรุงรสด้วยเกลือเพียงอย่างเดียว หลายๆคนเห็นกล้วยใส่เกลือในอาหารแล้วพากันตกใจทำไมใส่เยอะจัง คือจะบอกว่าเกลือที่ตุรกีมันไม่ค่อยเค็มเหมือนที่ไทยเรานะคะ ใส่เยอะได้ แล้วก็มาผสมแป้งคลุกด้วยแป้งสาลีกับแป้งข้าวโพดแบบออร์แกนิกในอัตราส่วน1:1คลุกเคล้าแป้งทั้ง2ชนิดให้เข้ากัน จากนั้นก็นำน้องปลาฮัมสีมาคลุกกับแป้งให้ทั่วๆตัวของน้องแบบนี้ เรียบร้อย เตรียมทอดได้จ้า ในที่สุดกล้วยก็ได้กระทะทอดปลาฮัมสีมาใช้แล้ว จะได้ไม่ต้องเสียบไม้เหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ กระทะได้ฟรีมาด้วยนะ เพื่อนให้มากล้วยจะเทน้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วก็ทาให้ทั่วกระทะซะก่อน ถึงจะเริ่มนำปลามาวางกล้วยจะวางน้องปลาในลักษณะแผ่ท้องออกแบบนี้ เพราะว่าน้องปลาตัวใหญ่ค่ะ นี่คือการเรียงปลาใส่กระทะครั้งแรกของกล้วยเลยนะ ก็จะออกมาประมาณนี้นำน้ำมันมาเทใส่เข้าไปอีก ก่อนจะเอาไปทอด กระทะน่ะมันจะมีจุดล็อกตรงนี้ที่ทำให้ประกบกันได้สนิท พอทอดปลาจนสุกแล้ว อยากจะพลิกก็เอากระทะมาประกบกัน แล้วก็พลิกได้เลย ง่ายมากเลยค่ะ น้ำมันไม่ไหลออกด้วย แล้วก็ทอดอีกด้านต่อจนสุกเลย พอดีปลายังเหลืออีกตั้งเยอะกล้วยก็เลยเอามาวางทอดต่อเป็นตัวเดี่ยวๆแบบนี้ซะเลย จะให้ทำเป็นวงกลมแบบตอนแรกปลามันก็ไม่พอไง มาถึงขั้นตอนเอาปลาใส่จาน โอ้ยทุลักทุเลมาก ปลาเขาไม่ยอมติดกันค่ะ เพราะว่ากล้วยน่ะวางห่างเกิน ไม่เป็นไร รอบหน้าแก้ตัวใหม่ ส่วนปลาทอดเป็นตัว ก็เอามาวางเรียงโปะเข้าไปบนจานด้วยแบบนี้ ก็สวยไปอีกแบบนะ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า ส่วนสลัดจะใส่แค่หัวหอม แตงกวา แล้วก็มะเขือเทศ 3 อย่างเท่านั้น ตามคำสั่งอารีปรุงรสด้วยน้ำมัน เกลือ แล้วก็บีบเลมอนลงไป จากนั้นก็โคเลโคเลคลุกเคล้าให้เข้ากัน วันนี้อาริฟเขาจะกินขนมปังไส้ปลาฮัมซีก็จะต้องเอาขนมปังมาผ่าครึ่งออกแบบนี้ แล้วก็นำไปย่างในเครื่องทำโทสต์ให้ขนมปังร้อนแล้วก็กรอบจะได้อร่อยขึ้น ส่วนตัวกล้วยนั้นก็จะกินปลาฮัมซีกับข้าวสวย แล้วก็ราดด้วยพริกน้ำปลา
ทอดปลาฮัมสิมาแล้วครับอาร
ขอบคุณครีับ
น่ากินไหม
น่ากินมากๆ
แล้วก็ขนมปังด้วยครับ นี่คือวิธีการกินของอาริฟนะคะ เขาจะเอาปลาฮัมสีมาเรียงเรียงเรียงใส่ขนมปังแบบนี้ก่อน แล้วถึงจะเอาสลัดไปโปะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะกินเป็นแบบขนมปังแบบ Döner นะ same Döner
Yes, sen döner. Balık ekmek, balık ekmek, hamsi ekmek, hamsi ekmek.
ที่คนตุรกีจะเรียกว่า balık ekmek balık ก็คือปลา ekmek ก็คือขนมปัง
ขนมปัง ขนมปัง
Balık ekmek
Balık.
Balık ekmek ขนมปังปลา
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 ขนมปังปลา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 
ปลา
ขนมปังปลาปลา
ปลาปลา
ขนมปังปลาขนมปังปลา
โอ้โห ชก ใส่เยอะมาก แล้วก็สลัดใส่ด้วย สีสัน น่ากินมากเลย อาลิฟ Sonra sonra lemon เดี๋ยวเขาก็จะพอใส่สลัดเสร็จปุ๊บ เขาก็จะบีบเลมอนใส่ไปด้วยนะคะ ปลาฮัมสีต้องกินกับเลมอนนะคะ ต้องกินเปรี้ยวๆ มันถึงจะแซ่บ อ่ะ เริ่มกินได้เลยครับอาริฟ โอ้โห ต้องทำเป็นแบนๆก่อน แบนๆ อย่างนั้นแหละ ทำเป็นแบนก่อนมันถึงจะกินง่าย ตัดก่อนไหม คัดไหม คัดไหม
ไม่กัดกุด
โอเค มาเพื่อจะคัดให้ คัดแบบนี้ แบ่งครึ่งมันถึง ไง มันถึงจะกินง่าย อ่ะ อ่ะ เบกเลย เป็นไงบ้างครับอาริฟ
อร่อยมากมาก
เป็นยังไงบ้างครับอาริฟ
อร่อยมากมาก
อร่อยมากไหม
อร่อยมากมาก
<laughs> เต็มปากเลย
อร่อยมากมาก
นี่นะคะ ที่เหลือนี่ก็จะเป็นของกล้วยนะคะ มาค่ะทุกคนถึงตากล้วยกินบ้างแล้วฮัมสีทั้งหมดนี้จะเป็นของกล้วยนะคะ กล้วยจะกินกับข้าวแล้วก็นี่ มีพริกน้ำปลาพริกน้ำปลาที่กล้วยทำเองนะคะ อาริฟก็ชอบพริกน้ำปลาใช่ไหมเนี่ย อาริฟก็บอกว่าเขาชอบพริกน้ำปลานะคะกล้วยให้เขาลองชิมดู นี่เดี๋ยวนะคะต้อง เอาพริกน้ำปลามาโรยใส่ข้าวสวยราดราดราดแบบนี้กล้วยชอบใส่พริกเยอะๆแบบนี้ นี่ปุ๊บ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 แบบนี้ แล้วก็เอาปลาฮัมสีมา ใส่นี่ ฮะ กล้วยว่าน่าจะกินไม่หมดเก็บไว้กินพรุ่งนี้ได้อีก มันเยอะไงมันเยอะ น่ากินมากกล้วยชอบมากเลยค่ะทุกคนปลาฮัมซี่กับแบบเนี้ย พริกน้ำปลาแบบเนี้ย มาชิมคำแรก ชิมคำแรก <laughs> อร่อยมาก เข้ากับพริกน้ำปลามาก อร่อยมากเวอร์
อะไรวะเนี่ย
<laughs> อร่อย เลิศ อาริฟไม่กินสลัดกินสลัดไม่หมด ชิมสลัด กินสลัดด้วย โอเค อร่อย ก็ เข้าอยู่ ต้องมีผักด้วยเนาะ เข้ากัน ยังรส จริงๆนะคะกล้วยชอบจริงๆไม่ได้โกหกนะ แต่ว่ามีเพื่อนบางคนกล้วยน่ะเขาไม่ชอบนะคะมีแบบว่า บางคนก็ไม่ชอบนะ แต่น้อยมากคนส่วนใหญ่จะชอบ อร่อยมาก
อาริฟกินหมดแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักบายบายสวัสดีครับ